สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามาเรียนเรื่อง รูปทรงกับแสงเงากับครูไม้ต่อจากคลิปที่แล้วกันค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าเราไปทำความรู้จักเรื่องรูปร่างและรูปทรงกันมานะคะ ส่วนคลิปนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องรูปทรงกับแสงเงากันค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วงั้น เราไปกันเลยค่ะ ความหมายของรูปทรงกับแสงเงา เนื่องจากเราได้ทำความรู้จักกับความหมายของรูปทรงไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาทวนความหมายของรูปทรง นักเรียนจำได้ไหมคะ รูปทรงก็คือ โครงสร้างทั้งหมดของวัตถุ คน สัตว์ สิ่งของ มีลักษณะเป็นสามมิติ โดยมีทั้งความกว้าง ความยาว และความหนาค่ะ ส่วนความหมายของแสงเงานะคะ แสงเงาคือตัวกำหนดค่าของน้ำหนัก โดยความเข้มของเงาจะขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงในที่ที่มีแสงสว่างมากๆนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า รูปร่างสามารถเปลี่ยนเป็นรูปทรงได้ค่ะ โดยเราสามารถลงน้ำหนักแสงเงาเพื่อทำให้รูปร่างวงกลมนะคะ สองมิติ กลายเป็นรูปทรงกลม สามมิติ ดั่งภาพตัวอย่างที่ครูเตรียมมาค่ะ และเรายังสามารถลงน้ำหนักแสงเงาให้กับรูปทรงสี่เหลี่ยมที่เป็นภาพสามมิติอยู่แล้วให้มีความสวยงามสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยนะคะ หลักการน้ำหนักแสงเงา ให้นักเรียนจำไว้ว่าเมื่อแสงตกกระทบกับสิ่งใด ส่วนที่ได้รับแสงจะสว่างมองเห็นได้ชัดกว่าส่วนที่ได้รับแสงน้อยค่ะ ดังภาพตัวอย่างรูปทรงส้มที่ได้รับแสงมากน้อยแตกต่างกันตามลำดับนะคะ วิธีลงน้ำหนักแสงเงาด้วยเส้น ขั้นแรก ลงเส้นในทางเดียวกัน ในด้านตรงกันข้ามกับแสง ซึ่งในภาพนะคะ เงาจะอยู่ทางด้านขวาค่ะ ขั้นที่สอง เพิ่มน้ำหนักเงา โดยฝนเส้นทับเงาในขั้นแรกนะคะ ขั้นที่สาม ฝนเส้นไขว้กัน โดยควรไล่ระดับเงาให้มีความกลมกลืนสวยงามค่ะ วิธีการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสี ขั้นแรก เริ่มลงสีเหลืองหรือสีที่อ่อนเป็นส่วนที่รับแสงค่ะ ขั้นที่สอง เพิ่มสีเขียวลงในด้านที่เป็นเงา ของรูปมะม่วงค่ะ ขั้นที่สาม เพิ่มน้ำหนักของสีเขียวในขั้นที่สอง ลงในด้านของเงาของมะม่วงค่ะ โดยเราควรไล่ระดับอ่อนกลางเข้มให้สวยงามนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็รู้วิธีทำให้รูปร่างกลายเป็นรูปทรง และวิธีลงน้ำหนักแสงเงากันไปแล้ว เรามาดูใบงานกันค่ะ ใบงานนะคะ ครูให้นักเรียนระบายสีรูปร่างและต่อเติมรูปทรง โดยใส่น้ำหนักแสงเงาให้สวยงามค่ะ ส่วนนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจเนื้อหาในส่วนใด นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูในต้นคลิปได้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำใบงานที่ครูได้มอบหมายให้นะคะ และครูจะรอตรวจผลงานของนักเรียนทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย